สวัสดีครับ คลิปนี้ A two P tv ขอนำเสนอ บทบาทหน้าที่ของทรัมป์ในการกำหนด NESARA and GESARA นะครับสำหรับ GESARA นั้นทรัมป์ได้ลงนาม GESARA เข้าสู่กฎหมายในขณะที่พันธมิตรทางการทหารเตรียมการรีเซ็ตความมั่งคั่งทั่วโลก ความเคลื่อนไหวทางประวัติศาสตร์เป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของ Deep State ในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ลงนามอย่างลับๆในกฎหมายความมั่นคง และการปฏิรูปเศรษฐกิจโลก คือ GESARA ให้เป็นกฎหมายซึ่งถือเป็นรากฐานสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางการเงินครั้งใหญ่ที่สุดประวัติศาสตร์ของมนุษย์ การเคลื่อนไหวดังกล่าวที่ถูกปกปิดไว้เป็นความลับ ได้รับการจัดเตรียมโดยพันธมิตรทางทหารระดับโลกที่ทำงานร่วมกับทรัมป์เพื่อรื้อระบบการควบคุมเศรษฐกิจและคาบาลและปลดปล่อยมนุษยชาติจากการกดขี่ทางการเงิน เกสลาพิมพ์เขียวสำหรับยุคใหม่นะครับ เกสราเป็นมากกว่ากฎหมาย แต่เป็นกรอบการทำงานปฏิวัติที่ออกแบบมาเพื่อฟื้นฟูอธิปไตยทางการเงินทั่วโลก ลักษณะสำคัญของพระราชบัญญัติได้แก่การขจัดหนี้โดยการแต่งตั้ง Debt Jubilee ของทรัมป์จะยกเลิกหนี้ส่วนบุคคลที่ฉ้อฉลโกง รวมถึงจำนองและบัตรเครดิตที่เกิดขึ้นภายใต้ระบบการเงิน กระบวนการนี้จะเป็นไปโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องดำเนินการใดๆจากประชาชน การกระจายความมั่งคั่งเงินหลายล้านดอลลาร์ที่ถูกขโมยโดยชนชั้นสูงได้รับการกู้คืนแล้ว โดยมีบัญชีในต่างประเทศที่เชื่อมโยงกับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ Deep State ถูกแช่แข็ง เงินทุนเหล่านี้จะถูกแจกจ่ายต่อสาธารณะโดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการริเริ่มความมั่งคั่งสากลของเกตซาลาการรีเซ็ตสกุลเงินทั่วโลกสกุลเงิน fiat จะถูกแทนที่ด้วยระบบที่ได้รับการสนับสนุนจากสินทรัพย์โดยเริ่มจากดอลลาร์สหรัฐที่หมุนด้วยทองคำเพื่อรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจและขจัดภาวะเงินเฟ้อ การฟื้นฟูอำนาจอธิปไตยธนาคารกลาง และธนาคารกลางสหรัฐจะถูกรื้อถอนออก และแทนที่ด้วยระบบการเงินที่โปร่งใสยุติธรรม ซึ่งมีรากฐานมาจากกฎหมายรัฐธรรมนูญ Military Alliance พลังเบื้องหลังแผนการลงนาม <coughs> เกสลาของทรัมป์ ถือเป็นจุดสุดยอดของหลายปี ของการวางแผนลับโดยพันธมิตรทางทหาร ของผู้ที่รักชาติ หน่วยข่าวกรองนักยุทธศาสตร์ ภารกิจของพวกเขาต่อต้านนักแสดง Deep State และสร้างเงื่อนไขสำหรับการเปิดใช้งานของเกสลา เนื่องจากระบบการเงินควอนตัม คิว เอฟ เอส ใกล้จะพร้อม และตลาดโลกมีเสถียรภาพ กลุ่ม Alliance จึงรับประกันการเปลี่ยนแปลงที่ราบรื่น การรีเซ็ตครั้งใหญ่นี้จะกำหนดนิยามใหม่ ให้กับระบบการเงินทั่วโลก กระจายความมั่งคั่งและฟื้นฟูความยุติธรรมทางเศรษฐกิจ รุ่งอรุณใหม่สำหรับมนุษยชาติ การเปิดใช้งานเกสลาจะนำมาซึ่งอิสรภาพทางการเงินและอำนาจอธิปไตยที่ไม่เคยมีมาก่อน โลกกำลัง จวนจะถึงยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงในขณะที่ทรัมป์ และ Military Alliance นะครับกลุ่ม ทหารทั้งหมดทำงานเพื่อ ให้ เติมเต็มวิสัยทัศน์การปฏิวัติปี สองพันยี่สิบห้า ต่อไป นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวต้อนรับนะครับ ต้อนรับระบบ คิว เอฟ เอส ของเรา ที่ทรัมป์จะได้ปลดปล่อย และนำมาถึงพวกเรา ใน นะ อนาคตอันใกล้นี้นะครับ นะ ศูนย์นะคู่มือความปลอดภัยของ คิว เอฟ เอส สุดยอดปกป้องบัญชีของคุณด้วยการเข้ารหัสปริมาณ การตรวจสอบไบโอเมตริก ข้อมูล ยู บี ไอ นโยบายอายุและอื่นๆ ค้นพบระบบ Quantum Financial System หรือตัวย่อ คิว เอฟ เอส การคุ้มครองของคุณในภูมิทัศน์ทางการเงินที่เปลี่ยนแปลงในวันนี้ คิว เอฟ เอส แนะนำการเข้ารหัส Quantum และการตรวจสอบไบโอเมตริกเพื่อให้แน่ใจว่าความปลอดภัยและความเป็นอิสระที่ไม่มีใครเทียบในการจัดการเงินส่วนบุคคล ลักษณะเฉพาะของบัญชี คิว เอฟ เอส นะ อัตโนมัติทางการเงินของคุณ แต่ละบัญชี คิว เอฟ เอส เป็นเอกลักษณ์สำหรับคุณ ซึ่งช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวและขจัดความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับบัญชีร่วม บุคคลนี้ตั้งเป้าหมายเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าถึง โดยไม่ได้รับอนุญาตและส่งเสริมความรับผิดชอบส่วนบุคคลในการนะกิจการทางการเงิน การเข้าถึงบัญชีรายย่อยของผู้ปกครอง ปกป้องรุ่นต่อไป คิว เอฟ เอส กำจัดการเข้าถึงบัญชีรายย่อยของผู้ปกครองเพื่อให้แน่ใจว่าเงินทุนจะไม่มีการแตะต้องจนกว่าเด็กจะเติบโต สิ่งนี้ช่วยปกป้องอนาคตทางการเงินของคุณ จากการใช้ในทางที่อาจเกิดขึ้น และรักษาความปลอดภัย จนกว่าพวกเขาจะสามารถจัดการกับการทำงานเขาได้อย่างมีความรับผิดชอบ ข้อกำหนดด้านอายุ การเสริมสร้างผู้ใหญ่ที่มีอิสรภาพทางด้านการเงิน คิว เอฟ เอส ช่วยเสริมสร้างผู้ใหญ่อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีเป็นต้นไป โดยการเสนอให้พวกเขาเข้าถึงเงิน เมื่อพวกเขาต้องการพวกเขามากที่สุดสำหรับการศึกษาที่อยู่อาศัยหรือการเริ่มต้นครอบครัวส่งเสริมความรับผิดชอบทางการเงินตั้งแต่เนิ่นๆ การค้นพบบัญชี คิว เอฟ เอส ของคุณ ระบบส่งสัญญาณฉุกเฉินที่เปลี่ยนชีวิตนะครับ ก็คือ EBS จะแจ้งให้ผู้คนทราบถึงบัญชี คิว เอฟ เอส ที่ได้รับเงินล่วงหน้าของพวกเขา สะสมตั้งแต่เกิด และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตโดยการให้อิสรภาพและความมั่งคั่งทางการเงินแก่เขา การโอนเงินโดยไม่ยุ่งยาก การย้ายจากธนาคารแบบดั้งเดิมเป็น คิว เอฟ เอส การโอนเงินของคุณไปยังบัญชี คิว เอฟ เอส นั้นง่ายและปลอดภัย และเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ควอนตัมช่วยให้มั่นใจได้ว่าสินทรัพย์ของคุณปลอดภัยจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ระหว่างการเปลี่ยนแปลง การเพิ่มพลังให้คนไร้บ้าน การเข้าถึง คิว เอฟ เอส สำหรับคนที่เปราะบางที่สุด คิว เอฟ เอส สนับสนุนคนไร้บ้าน โดยการให้ที่อยู่ชั่วคราวแก่พวกเขา เพื่อเข้าถึงบัญชีของพวกเขา ทำให้พวกเขาสามารถสร้างชีวิตของพวกเขาใหม่ด้วยทรัพยากรที่ให้ไว้ ความรับผิดชอบ ทางการเงินของบุคคลที่ติดคุก ขั้นตอน คิว เอฟ เอส ใหม่กำลังให้บุคคลที่ถูกจำคุก ต้องจ่ายค่าจ่ายในการคุมบัญชีของพวกเขา ซึ่งส่งเสริมความรับผิดชอบส่วนบุคคลและลดภาระทางการเงินของบัญชีเสียภาษี วิธีรับมือกับความตายของครอบครัว ความไม่แน่นอนหลังจากผลกระทบ คิว เอฟ เอส ในปัจจุบัน ไม่ได้ชี้แจงขั้นตอนการ สืบทอดโดยเน้นย้ำความพอเพียง ด้วยบัญชีแต่ละบุคคลที่ควรพอ เพียงพอที่จะหลีกเลี่ยงความจำเป็นในการรับมรดกความมั่งคั่ง การรักษาความปลอดภัยและการตรวจสอบปกป้องบัญชี คิว เอฟ เอส ของคุณ ความปลอดภัยชั้นสูง ครับ ไม่ต้องเก็บข้อมูลไบโอเมตริกที่รุกรานเท่า นะทำให้แน่ใจว่าบัญชี คิว เอฟ เอส ของคุณยังคงปลอดภัยและเข้าถึงคุณได้อย่างราบรื่น ยอดคงเหลือในบัญชีโดยประมาณอายุ ภาพทางการเงิน เงินทุนที่สำคัญที่คาดการไว้ในบัญชี คิว เอฟ เอส สัญญาว่าจะ มีอนาคตทางการเงินที่มั่นคงสำหรับทุกเพศทุกวัย ด้วยระบบที่ออกแบบมาเพื่อให้แน่ใจว่าแต่ละบุคคลสามารถเจริญเติบโตได้อย่างอิสระ Quantum Financial System สัญญาว่าจะมีการ ปฏิวัติ ความมั่นคงทางการเงินและความเป็นอิสระอีกครั้ง โดยการให้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและนโยบายทางการเงินที่เท่าเทียมกันทุกคน ระบบมีไม่เพียงแต่รักษาอนาคตทางการเงินของคุณเท่านั้น แต่ยังกำหนดความเป็นอิสระทางการเงินของคุณไว้อีกด้วย การรอคอยได้สิ้นสุดลงแล้ว กิสโมได้ตั้งชื่อบุคคลชั้นสูงชุดแรกนะที่จะเผชิญหน้ากับการพิจารณาคดีที่รุนแรงที่สุด นะครับ เข้าร่วมนะครับ ค้นหาความจริงกันนะครับนะตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ และก็ยังมีเพิ่มเติมนะในเรื่องของ EBS นะยืนยันการโอนเงินฉุกเฉิน นะต้นมกราคม การแจกจ่ายความมั่งคั่ง สิบห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เกสลาเวล รีเลส การโอนความมั่งคั่งที่ใหญ่สุด เท่าที่เคยเริ่มต้น ป้อมปราการของ Deep State แอนตาร์กติกา Even Dark Secret นะ Uncover รายงาน ล่าสุดจาก แอนตาร์กติกาชี้ให้เห็นว่า ก่อนหน้านี้มีการบุกค้นสถานที่ใต้ดินเก็บความลับที่น่ากลัวมากกว่าที่เชื่อ เชื่อถือได้ในตอนแรก พร้อมกับหลักฐานทางทหารที่ออกแบบทางชีวภาพและการทดลองของมนุษย์ที่เชื่อมโยงกับครอบครัวของบุคคลชั้นสูง สวิตช์ปิดความถี่ค้นพบ สวิตช์ปิดความถี่ที่ออกแบบมาเพื่อจัดการกับอารมณ์และพฤติกรรมถูกค้นพบโดย รวมเข้ากับเครือข่ายทั่วโลก เห็นได้ชัดว่าเป็นกลางโดย ดาวเทียม Starlink คิวกริด ของทรัมป์เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า การแทรกแซงที่สำคัญนี้หลีกเลี่ยงการควบคุมมวลชนผ่านวิธีการทางเทคโนโลยี สารทหารซับซ้อน นะขับขึ้น ผู้บริหารและนักการเมืองระดับสูงถูกควบคุมขังปฏิวัติ การ นะการพันธมิตรทหารระหว่างประเทศ เมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า นำไปสู่การจับกุมที่มีลักษณะสูง จำนวนมากใน ข้อหาอาชญากรรมต่อมนุษยชาติคาดว่าสารเหล่านี้จะรวดเร็วและ มีผลลัพธ์ จะออกอากาศระหว่างกิจกรรม EBS นะครับ ค้นพบห้องนิรภัยใหม่ๆนะครับ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหลังจากการโจมตีในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า มีการค้นพบเพิ่มอีก ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับในบัญชีต่างประเทศที่เชื่อมโยงกับ ชาตินะ กับกองทุนเหล่านี้ ถูกกำหนดให้มีการแจกจ่ายใหม่ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะมีการริเริ่มที่ ครอบคลุมเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของโลก ดาวเทียม Starlink ขยายตัวเพื่อปกป้องโลกจากการโจมตี ของพวกอีลิทเพื่อตอบสนองต่อการควบคุมของการโจมตี อี เอ็ม พี Starlink ใช้ดาวเทียมเพิ่มเติมในวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า เพื่อสร้างเกราะแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อให้มั่นใจถึงความปลอดภัยทางการรีบูตทางการเงินทั่วโลก Shadow Dollar เปิดเผยความพยายามของแผนสำรองอีลิทที่ล้มเหลวในการทำลายระบบการเงิน ควอนตัมด้วย Shadow Dollar ถูกขัดขวางเมื่อ คิว เอฟ เอส เอ ไอ ของ คิว เอฟ เอส ได้รื้อถอนสกุลเงินที่หลอกลวงนี้เพื่อให้มั่นใจได้ว่าระบบ มีความสมบูรณ์ต่อต้าน การจัดการของโจรชั้นสูง เหตุการณ์ EBS เดือนมกราคม รายละเอียดการระเบิด เพิ่มเติมที่รั่วไหล การออกอากาศที่จะ เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มกราคม จะเปิดเผยการดำเนินการโคลนนิ่งใต้ดิน สนธิสัญญากับมนุษย์ต่างดาวที่ซ่อนอยู่ และ พยายามที่จะสร้างความขัดแย้งทั่วโลก โดยเห็นถึงความ ลึกซึ้ง นะ นะของการทุจริตชั้นสูง การนับถอยหลังครั้งสุดท้าย มนุษยชาติบนขอบเขตแห่งการปลดปล่อยเหตุการณ์เหล่านี้ การเป็นผู้นำของทรัมป์ควบคู่กับความพยายามของ คิว เอฟ เอส และ Starlink ทำให้แน่ใจว่าการปฏิวัติครั้งต่อไปและการกระจายความมั่งคั่งนั้นไม่สามารถย้อนกลับได้ เตรียมพร้อมสำหรับการเปิดเผยที่จะกำหนดอิสรภาพและความเจริญรุ่งเรืองของโลกใหม่ การปฏิวัติไม่ได้อยู่ที่นี่มันหยุดไม่ได้นะครับ นี่คือ การที่นะ EBS Alert มานะใกล้ถึงวันเวลานะครับ รัดเข็มขัดนิรภัยของคุณให้แน่น วันที่มาถึง นะครับ กลัวมาก <laughs> น่ากลัวมากสำหรับคนที่นอนหลับ คนที่ตื่นอยู่จะเพลิดเพลินกับ นะอัธยาศัยที่พวกเขารอคอย นะรอคอย <coughs> รอคอยนะครับนะธนาคารกลางยังคงซื้อทองในปริมาณสถิติ นะที่สูงเผยแพร่ข้อมูลสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ แล้ว และตามที่สภาทองคำธนาคารกลางทั่วโลก ซื้อทอง ห้าสิบสาม ตัน เพิ่มสูงสุด นะ ของเดือน สิบสี่ เดือน สิบแปด เดือนนะครับอืมต่อเนื่องของการซื้อสุทธิ ยอดจัดซื้อจัดจ้าง สิบเอ็ด เดือนแรกของปีนี้แตะที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ตันนะซื้อทอง ซึ่งเป็นปริมาณสูงสุดเป็นอันดับสามในศตวรรษนี้ ผู้ซื้อ ผลักนะผลักดันหลังยังคงเป็นโปแลนด์ ตุรกี อินเดีย และจีนนี่นะครับ นะเป็นการ alert นะครับทางด้านการเงินและทางด้านทอง ก็ขอ ยุติเพียงเท่านี้ได้โปรดกดติดตามช่อง A ทู พี และจะนำสิ่งที่ดีๆมาเสนอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ